ในช่วงงานมอเตอร์โชว์ 2018 ปีนี้ Yamaha มีแผนจะแนะนำมอเตอร์ไซค์ automatic รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดเมืองไทย นั่นก็คือรุ่น Lexi ออโตเมติกขนาด 125 ซีซี โฉมใหม่ล่าสุดที่มีการเปิดตัวไปแล้วที่อินโดนีเซีย วันที่ 26 มกราคม พศ 2561 ที่ผ่านมา และวางตลาดอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนเมษายนที่จะมาถึงนี้ โดย Yamaha Lexi คันนี้วางตำแหน่งไว้ตรงกลางระหว่างพรีเมียมออโตเมติกก็คือ X-Max 300 NMAX 155 cc และ Aerox 155 cc นี่คือกลุ่มพรีเมียมของออโตเมติกที่เรียกกันว่า Maxi ส่วน Lexi นั้นจะอยู่ตรงกลางครับ ระหว่าง Fino 125 GT 125 และ Grand Filano 125 ซึ่งบล็อกยนต์นั้นเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีหม้อน้ำ ดังนั้นบล็อกตัวนี้เป็นบล็อกใหม่ล่าสุดครับในแบบ 125 cc วาล์วแปรผัน VVA Single Overhead Camshaft 4 วาล์วมีหม้อน้ำระบายความร้อน จะว่าไปแล้วนะครับบล็อกเครื่องยนต์นั้นเหมือนกันกับ Aerox 155 cc อาจจะเป็นการลดปริมาตรลงมานะครับอยู่ที่ 125 cc ให้พลังแรงม้าสูงสุด 12.24 PS ที่ 7,500 รอบต่อนาที และเป็นสูงสุดทำได้ 11.7 นิวตันเมตรที่ 7,250 รอบต่อนาทีครับ ชุดเรือนไมล์แบบ Full LCD เหมือนกันกับรุ่นของ Aerox 155 cc ช่องพับหลังเป็นแบบ sub tank นะครับ และความจุใต้เบาะนั่งก็มีขนาดใหญ่ เก็บหมวกกันน็อกได้ 1 ใบ นี่คือรูปโฉมดีไซน์ของ Lexi Automatic รุ่นใหม่ ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้อย่างแน่นอน โดดเด่นด้วยชุดไฟหน้าแบบ LED 3 ดวงขนาดใหญ่ และมีไฟ hazard นะครับไฟกระพริบ 4 ดวง หรือไฟฉุกเฉินนั่นเองครับ รุ่นนี้นะครับสังเกตดูจะเห็นว่ามันมีชุดไฟลิ่งหน้านะครับเป็นแบบเต็มตัว ไม่มีฝาครอบแฮนด์เป็นการผสมผสานกันระหว่างดีไซน์แบบ big scooter แต่ว่านะครับไม่มีสันกลาง พื้นพักเท้าเป็นแบบแผ่นเรียบ รุ่นนี้มีซ็อกเก็ตชาร์จมือถือได้ กุญแจแบบ smart key และมี Answerback System ยางหลังขนาดใหญ่ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดถังน้ำมันจุ 4.2 ลิตร มีระบบ Start and Stop System พร้อมด้วย Smart Motor Generator ช่วยเพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิงที่มากขึ้นนะครับในขณะที่จอดนิ่งอยู่กับที่เครื่องยนต์ดับลงภายในเวลา 3 วินาที และเมื่อเราบิดคันเร่งนะครับเครื่องยนต์ติดขึ้นมาทันที พร้อมวิ่งไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วทันใจ นี่ก็คือระบบ Start and Stop System นั่นเองครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับเจ้า Yamaha Lexi คันนี้จะมาท้าชนกับ Honda Click 125 อย่างแน่นอน เป็นช่องว่างตรงกลางที่ Yamaha นะครับไม่มีสินค้าออกมาต่อสู้ด้วย เรื่องราวของ Lexi จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ